สวัสดีครับเข้าสู่ช่องแดง ชาแนล นะครับ วันนี้นะมาดูครับ เขาทำอะไรกันเนาะนะครับ วันนี้
หนูนาก็
โอ้
เตี้ย
เที่ยวที่ไหน
น้อย
หนูนาเขาอาบน้ำให้หมาเนาะเนาะ
แมงตะปูลืมปิดประตูหลังบ้านเหรอ
ฮะ โอ้ โอ้โอ้โอ้เอ้ยจะไม่อยู่จะไม่อยู่โอ้โอ้โอ้จะไม่อยู่ ผมแนะนำนะผมว่าเอาเข้าเครื่องดีกว่าหยอดเหรียญมันจบกว่าเยอะ
อย่าเหลียงกี่แดงเลยเหรอ
อ่า มันจบกว่าเยอะ
จบเลยใช่ไหม
จบ
ทีเดียวจบเลยเหรอ
ทีเดียวจบเลย
โอ้
เนาะ
อาบน้ำไหม
เออ แล้วใส่ผ้าปรับผ้านุ่มด้วยมันจบกว่าเยอะ
ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มให้ด้วย
ให้ด้วย แล้วจะจบ อันนี้มันดิ้นเดี๋ยวมันดิ้นได้มันดิ้นดึกดักดึกดักอยู่เห็นไหม นานๆจะได้อาบสักทีหนึ่ง
ครั้งเดียวในชีวิตมันละมั้ง
โอ้ในชีวิตมันเลยเนาะ
น่าจะเป็นครั้งแรกในชีวิตมัน
โอ้โหไอ้เตี้ยไม่ให้ผมจับเลยนะแบบเนี้ยเอาเอามาอาบน้ำอย่างนี้ไม่ได้เลย
เหรอ เตี้ย
มันหนีเลย
มันอยู่แล้วนี่มันอยู่แล้วนี่เออ
เหรออ่า
มันอยู่แล้วพี่
ต้องอาบบ่อยๆมันถึงจะชิน
อืมขนมันยาวด้วยไง
นะ เออ เอาแบตเตอเลี่ยนไถมันก็ได้นะ
ใช่ไหม
เออหรือเอาเอาตะไคร้ซอยอ่ะ
มาทายทั้งพี่นะพี่ต้อพี่มุมพี่
อ๋อ
มุมทั้งคุณ
อืม เดี๋ยวจะไปดู
พูนพูนทั้งคุณทั้งแต่มองตากฟ้า
ห้องแมงทับพลูก่อนนะ เอ๊ะทำไมมันเปิดอย่างนี้เนาะ
อ่ามุมพูดให้งานก็ต้องมองตากฟ้านี่
นี่นะห้องหลังบ้านเขามันเปิดอยู่นะครับหรือเปล่า โอ้มันไม่ได้ล็อกหรือยังไงเนี่ย หรือว่ามีใครเข้ามาหรือเปล่า มานอน
เอ้าย่าไปไกลแท้
นี่นะครับเนาะ มันล็อกไม่ไม่อยู่หรือยังไงไม่เข้าใจ โอ้ นะ
ใบไม้บางยับเขามาอีกนะ
นี่นะครับ
อยู่นี่ยังใบไม้
มันคงลืมล็อกหรือเปล่าแมงทับพลูนะ แต่ข้างหน้ารู้สึกว่าจะใส่ประแจ เดี๋ยวต้องไปดูหน่อย นี่นะครับ นอนเสื้อผ้าก็ไม่เก็บนะครับเดี๋ยวดูที่ว่ามันล็อกหรือเปล่า โอ้นะครับ ล็อกใส่กุญแจนะครับข้างหน้าเนาะแต่ข้างหลังเปิดไว้เนาะ เอาที่สบายใจ อ่า ข้างหน้าใส่กุญแจเนาะ ข้างหลังเปิดไว้
ไม่เนาะหล่ะเนาะ
นะครับ จบนะครับแบบนี้
แมงตะปูลืมปิดประตูหลังบ้านเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันไหมมันเปิดได้
มันตีออกมั้ง
มันเปิดได้ คือ
มันปิดมันเริ่มเลยใส่ก่อน
ไม่รู้แต่ว่าข้างหน้าล็อกนะ
อืมมันลืม
เออมันไม่มีอะไรหรอกทรัพย์สมบัติแล้วนะ ขนาดผ้าห่มมันยังไม่พับเลย
หางมันตัดผมด้วยก็ตัดหาง
นี่ให้ เอฟ ซี โอ้โห รู้สึกว่าอาบเสร็จแล้วต้องกลับต้องไอ้นี่ด้วยนะไอ้ใส่ครีมนวดด้วยเนาะ
อืม
ต้องมีครีมนวดด้วย โอ้โห
น้ำยาปรับผ้านุ่มเลยเหรอ
อ่าโอ้โหปรับผ้านุ่มเลยต้องเอาเข้าเครื่องอย่างเดียวปรับผ้านุ่มนะ โอ้โห
รีบ
อ่า
ได้แล้วได้ทีแล้วแล้วเหลือคอ
โอ้สั่นสั่นโอ้
เหลือแต่คอ
เอออาบน้ำแค่นี้สั่นถ้าเป็นหนาวโอ้โห
เหลือช่วงคอ ที่ไปเล่นโคลนใช่ไหม
แสบ เออที่มันแสบไอเนี่ยมันแสบ
ไปเล่นโคลนกับเตี้ย
อ่ามันแสบ
แต่ละเช้ากลับมาเนี่ยโอ้โหรับไม่ได้เลย
โอ้โหสั่นสั่นใช่ไหม โอ้โห เตี้ยไม่ให้จับเลยยิ่งน้ำนี่ยิ่งโดดหนีเลยเนี่ย
ไปโดดอย่างเดียวเหรอ
โดดหนีไปเลยมันอ่ะ
ไปโดดห้วยอย่างเดียวเหรอ
ขนาดผมใช้แป้งนะแป้งเย็นนะผมจะใช้แป้งเย็นนะแป้งตางูอ่ะ เอามาใส่มันจัดการหมัดไง มันจะเย็นโอ้โหเตี้ยมองเตี้ยมอง
ตาที่ได้รอบวันนี้
เตี้ยไปอาบน้ำอ่ะเตี้ย ฮะ ไปเปล่า ไปอาบน้ำอ่ะ อ่าเห็นเขาอาบน้ำอยากจะอาบป่ะล่ะ ฮะ
ก็จะอาบดีอยู่นะ
อืมอาบไหม
อาบดีอยู่นะพี่แก
จะอาบไหมเนี่ยเนี่ยฮะเห็นเขาอาบน้ำเนี่ยจะอาบว่าเปล่าโอ้ย ตัวทะลุกหมาเนี่ย ฮะ อืม จะอาบน้ำหรือเปล่าโอ้ยกัดเลย
โอ้จะรอแล้วดิจะรอแล้วจะรอแล้วแป๊บนึง
อ่า
เอาน้ำก่อน
พอละมั้ง
อ่าเราไม่อาบให้เป๋ด้วยเหรอ อ่าเป๋ห่าวอ่ะ
พอแล้วนิ้นพอแล้วน่าจะพอแล้ว เอาสลับมาดิ
ฮะ ฮะ
ฮะ
อือหือ
แล้วสะอาดแล้ว
หือโอ้โอ้โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้โห
โอ้ไปแล้วไปแล้ว
โอ้
จบเลย
จะแสดงหนังเลย
ฮะ
ยังจะเล่นหนังเลย
โอ้โห
ยังจะหนังเลยเอาไม่ทันเลย
เอาไม่ทันเลยล่ะโอ้โห
จ้ะ
ไปเลย โอ้โห
ยังจะเล่นหนัง
อันนั้นมันไม่มีน้ำเลยไงอ่ะ ฮะ
จ้ะ
มันไม่มีน้ำ
มันไม่มีน้ำเหรอ
ไม่มีน้ำมันไปแบบไม่มีน้ำ
โอ้โห
เสร็จแล้วค่ะนิดน้อยเสร็จแล้ว
หายไปเลยนะเนี่ยไปกับสายลมแสงแดดเลย
นิดน้อยอาบน้ำพร้อม เอ่อไห
เออ
เสร็จแล้วค่ะนิดน้อยอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะไม่ได้ถ่ายคลิปไว้เหรอ
โอ้โห
ไม่ได้ถ่าย
โอ้ย
ไลฟ์สดอย่างเดียว
เป็นไงเอ้ยให้สมมาส่งหัวสองกล่องท้ายกล่องเดียว
ฮะ อ่า
ปะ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 
โอ้โห
เสร็จแล้วครับ
ไม่ไหวแล้ว
อืม
อ่า ดูสภาพ
ไปเปียวไปเฮ้ยไม่ใช่นิน
อ๋อ ดูสภาพ
ให้มันนอนอยู่ตรงนี้แหละมันก็จะได้เป็นหญ้าเนาะพี่แดงเนาะ
อ่า
ถ้ามันไปนอนที่อื่นจะเป็นดินเนาะ
อ่า ดูสภาพมันดูสินะ
นอนตรงนี้ เดี๋ยวแม่ให้อยู่นี่จะได้เป็นหญ้า
นักรบ นักรบย่อมมีบาดแผล
อืมหัวก็มีแผล
เออมีแผลดิ
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน จะเอามันนอนอยู่นี่ก่อน
นี่เนาะ
ลายอยู่นี่ก็เด้อ
หมาแท้ๆเนาะเตี้ย นะ
มา
มันอะไรกัน
เอาไว้ใส่ละเอาไว้นี่แหละ มันแห้งก็ได้มาเอาก็ได้ ไปหาหา เอากับแม่ไหม เดี๋ยวเพิ่งนอนดินนะ
นี่นะครับ เอฟ ซี
โอ้ยนี่รอแล้วครับ นี่รอแล้วครับผม อยู่บนเตียงนะอยู่บนเตียงปวดเที่ยวนะ
เออ นี่นะครับบรรยากาศ บ้านแมงทับพลูนะครับเนาะวันนี้แมงก็ลืม อ่ะไปจนจะกลับมาแล้วนะครับเนาะ แอดเพิ่งเห็นว่าประตูข้างหลังไม่ได้ล็อกไว้นะครับ แต่มันก็ไม่มีอะไรนะที่จะหายเพราะมันไม่ได้มีไอ้ของมีค่าอะไรเลยนะครับ มีแต่เสื้อผ้าที่ยังไม่ได้ซัก เนาะ แล้วก็ผ้าห่มที่ยังไม่ได้พับ อยู่บนที่นอนนะครับไปแบบเดียวยังไงก็อยู่อย่างนั้น นี่นะฮะ เดี๋ยวมันก็มานะครับเดี๋ยวเขาก็มา โอ้ยเตี้ยรู้สึกว่าจะไปขึ้นสูงจัดเลยนะเตี้ยนะ ไปอยู่ข้างบนเลยนะเตี้ยนะสูงเลยนะ อือหือ อยู่ข้างบนสูงกับเพื่อน ใช่ไหมเตี้ย อยู่บนกองดินเลยโอ้โหขึ้นไปสูงเชียว ฮะ นี่นะครับ เอฟ ซี คลิปนี้ก็ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับลองกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแดง ชาแนล ด้วยนะครับขอบพระคุณมากนะครับ